แต่มันช้า
ไม่
เจอ
ไปปะวะมึงเจอ
เจอโอเมน
ไม่ช้า
เจอเพจโอ้โหไม่ work แล้วเอาไปเก็บเลย
ไอ้ตรงไม่ช้า
ช้า
จริงๆเล่นได้
เล่นไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้
เอาตัวไหนเร็วกว่านั้นนะไม่เรายืนได้อ่ะ
ตานี้ไม่ได้ตานี้ไม่เก่ง
ตัวไหนเอาตัวไหนคือเร็วอ่ะ
เนี่ยมึงจะหนายังไงมึงบอกกูทีตาเนี้ย
เอ้ยรอดู
เออกูจะรอดู
เพื่อนต้องอนุมัติให้เล่นให้ได้แล้วตัวเนี้ย
มึงตานี้มันไม่ได้เหี้ยจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเกมนี้จะเป็นคนพิสูจน์ดอย
เออเกมนี้กูจะพิสูจน์ให้มึงดูเองก็
ถ้าเกมนี้มึงหนาไหมจะอนุมัติมึง
เตอร์โลมด้วยวะ ไปแล้วนะมา อายาเตะกลางเฉย ครับ เฮ้ยว่ะ solo queue ลิมิกว่ะ
อะไรอะไร
หมดเกินว่ะ
ไม่ต้องเลยจานไม่เชื่อ งอน
solo queue เฉยว่ะ
งอนแล้ว
ออกมาออกมามา
เออ
ไปตายเนี่ย
ตายตายตาย
ทำอะไร
ปั่นเกิน
มึงโหดกับมันเวอร์หนึ่งชนะด้วยเหรอวะ
โอ้เยี่ยตัวกู skill 2แล้วกูดาวได้
ชนะเวลหนึ่งเก่งกว่า
คนละรุ่น
I'll try.
กูรีเลือดได้ด้วยนะ
โอ้แม่งตายเลยว่ะ โอ้เจ๊ง คนโถม
กูโดนละ
ไม่เพื่
แม่งออกขวาโดนเลย
อนตายหมดแต่ว่าน่ากลัวจัง
ตายสาม
ยังดีนะป้อมกลางยังอึดอยู่ ไม่โดนตีหรอก โดนไหมนะโดนไหมนะ มีใครมาเปล่าไม่มีโดนแย่งนะ ทันปะวะไม่ทัน
เอาแล้วว่ะไหลละ
ยาวว่ะเพื่อนยาวมากเลย
มันมีอะไรวะน่ะตรงนั้น
ห้าเตะมัน3-0แล้ววะ
อีกแล้วเหรอวะ
กูแพ้ห่า
มันแค่เปลี่ยน
มึงยืนล่างดีกว่า
มันแค่เปลี่ยนตัวเล่นเองนะลาวิวเนี่ยจากฟอร์เรนเป็นลาวิวมันเอาเหมือนเดิมเลยเหรอ โดนแล้วประเด็นคือเจอฮาดอยเหมือนเดิมด้วยนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ไม่ว่าน้อยใจกู
อะไรอ
แต่มันโดน
มาได้กลางอ่ะ
ใช่
ส่งตัวมาฆ่ากูแล้ว
ยืนล่างไปเลย เออมันไม่ต้องมา
ใช่
ให้มันยืนกลางใช่มันจะได้ไม่โดน
กูยืน
พอยืนข้างโดนได้เป็นลูกเลยครับ
กูโอเมนอันตินะรับให้เตะมาบนนะเมื่อกี้ ต่อไปเลนอื่นยับทำไงอ่ะ
เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยมันเบิ้ลตดไม่ได้เหรอวะ เออเหี้ยเอ้ย
Trust you?
ก็อยากเล่นเลยครับทีนี้ โคตรกล้า
โอ้กลางเติมยับเลยวะ ยืน
ลำไปแล้วนะฮายาเตะลำไปแล้ว
กูเดินมาอยู่
เฮ้ย เอาเดียวดิ ไว้ตายด้วย
ได้
อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไป
ข้างบนมันไม่แตกหรอกแต่ว่า เอาไปกันหน่อยดีกว่า
Why am I
มัน 60% อะ
so sad all the time? Why am I so sad all the time?
โหมาแม่โทษวะเออสวย
ได้ได้ได้ ถ้าชัดดาวน์
An ally has been defeated.
สวยเพื่อนสวย
An enemy has been defeated.
ต้องเอาปะไอ้เหี้ย
กูก็กะจะเข้าไปเอาด้วยเมื่อกี้แต่ว่ากลัวจะโดนลิกเตอร์ไม่งัดสอง
ได้นี่มาก็คุ้มแล้ว
และแข็งด้วย
I lost two of my loved
ไม่งั้นแม่งไหลเกิน อีกล่างเยอะสัตว์ ความแตก เอาได้ปะ ไปเรียนอะมาร์คมีโดดปะ
ไม่มี8 วิ
Your tower has been destroyed.
โอเค กลาง
An ally has been defeated.
อุ้ย
An ally has been defeated.
เล่นอื่นกู อยู่กันยากจังวะ
โดนคุมไม่ใช่มันเดินไม่ได้อะ
Pursue the enemy.
เป็น carry สองตัวด้วยไงของหนูมัน carry ตัวเดียว
Try.
เฮ้ย เออ เป็นไฮยาเตะด้วย
จับโลมแม่งก็ไม่ได้เหี้ย
Can I trust you?
ยื้อเกมไปแล้วกัน
ไปสลับปะ
โดนจับตรงกลางนะ
รอดไหม
กูมาอยู่รอดรอด
เดี๋ยวชุบอะ
กูเดินไปชุบเดินไปช่วยอยู่
เดนดอเรายิงไม่ได้แล้วนะ
โอเค
จับไปแล้วคอมเมนต์
คนแตกแน่
ไม่โอกาสเสียบอลยิงมาไหมไม่ให้เตะดักมาร์คมาร์คมาร์คลอง ไปเลยไปเลยทำเถอะ เป็นกลางเนี่ย
จะบอกว่ามึงลงมาล่างก็ได้แล้ว
Tower has been destroyed.
สลับไหมเพราะเดี๋ยว
ได้หมด
ตาจะเกิด จะเกิดนะ30 วิ
ผมรู้สึกว่าอยากช่วยกลางมากเลยกลางคุมยากจัง โอ
เฮ้ย้ ไม่น่าใช่นะ
โอ้ ไอ้เหี้ยสี่ตัวเลยเหรอ อายาไปจัดเลยวะ
An ally has been defeated.
ลงไปการล่างอีกป้อมสอง
ทำกลางก่อนดิเพื่อน
โอ้โทษมันป้อมสองขอโทษ
Been destroyed.
เฮีย
Your tower has been destroyed.
โทษเลย
An ally has been defeated.
แบบยังโดนคุมไม่พออีกเหรอวะมันต้องมากลางกลางกันดิ เฮียงเลยมันตีดาร์กมันตีดาร์กเจ็บสัตว์มันเจ็บสัตว์เตียนเจ็บสัตว์เลย
ทอก8 วิ
ไล่มาให้ละ มันเลิกตีแล้ว ทำให้ทำให้ หาที่ฟาร์มเถอะ
แต่กูติดเดินดอแล้วกัน แต่ได้เงินให้เดินดอแล้ว
เฮ้ยวับอยู่ลากคีเข้าพุ่มหากูด้วยใจร้ายมาก
มารวมกันดิมารวมกันดิเฮ้ย
โดนแล้วทั้ง
ไม่ได้รวมแล้วไอ้เฮียช่างแม่งแล้วไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลย
<laughs> ล่างง่ายเยอะอะสี่ตัวได้ ป่าบนเยอะนะ ตายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวชุบไปแล้วนะ
Ally has been defeated.
เฮ้ยโห ตอนนั้นตีกันมาเลย
Why am I so sad all the time?
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ได้เนี่ยได้เนี่ย
ได้ดิ
เออ
ให้เตะกดเกิดนะ
ประโยชน์เลยสัตว์
Been defeated.
เออ ไป สองแผงหน้า
รีเลือดเดียวเรามาร์กลองไฮยานะกดเกิดมานะ
มันเพิ่งใช้เกิดไปรอบเดียวเอง
ใช่ใช่
เด็กรอบหนึ่งอะ
An enemy has been defeated.
I lost two of my loved ones. Here we go again.
จะเข้าแดงแล้ววะหรือ
ปอดกาดมันดีขนาดนั้นเลยวะ
ไม่รู้ว่าครูเห็นเขาชอบออกเฮ้ยหูเอ็นตีแล้ว แต่มันจะไล่ยากก็ตัวนี้
โดนแน่แต่ว่าไกลเกินไม่ตีเหรออ๋อเนี่ยเหรอ
มาเล่นตรงกลางก่อนได้ป่ะดอยเดี๋ยวเสร็จยัง
ได้ได้ได้กูขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
กลางก่อนรอบหนึ่งอะ เอาขวาเข้าฝั่งซ้ายได้เลยนะเรา
หมายถึง
รอก่อนมาร์
ไปแล้ว
ยึดแอลซ้ายเหรอ
กรอก่อน เออปิดซ้ายปิดซ้ายก่อน โอ้ยเหี้ยไม่ได้
ออกไม่ได้วะเฮีย
เพนหลังเพนหลังเพนหลัง
ปล่อยไม่ได้แล้ว
กูมาถอยมาถอยมามา
ต้องรอกันไอ้นี่นะ
ต้องปล่อยแล้วมาเจอกัน
ปล่อยไปเลยเออ
เวลาวิวแม่งไปกันเฉยเลยว่ะจบเลย
เคลียร์คลิปตรงนี้ให้ละ อะไรสักพักเฮ้ยพลาดเนี่ย สวยสวยสวย
ต้องออกเลยต้องออก
ออก
เฮ้ยทุบได้สองทุบได้สองฮายาตาย
บอกได้บอกด้วย ถอยเลยถอยมาเรียนได้ปะเซตใหม่เซตใหม่
เออถอยดีก่อนดีก่อน
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วได้คุ้มเลย
ปั๊มบนปั๊มบน
เงินตาม2,000ไง
ได้อยู่เราสองแครี่อ่ะถ้าเรายื้อได้ได้เปรียบไปแล้ว
Why am I so sad?
แม่งลาวิวไม่อยู่ด้วยมาร์คมันกลับไปกันบ้านเฉยเลย
มันไม่ได้รวมไงฉันเลย
มันได้รวมแล้วทีแค่ เล่นยากชิบหาย มันถ้าไม่รวมก็คุมไม่ได้หรอก
ดาเมจไม่พอ
แต่ตอนนี้ต้องคุมแล้วไอ้เหี้ยมันตายสอง
I am you, but you're not me.
เดี๋ยวพาไปเปิดข้างบนกันนะ เหี้ยเราไม่มีคนดูกลางเลยมาร์คต้องดูไว้หน่อยวะ
ได้ฮะ
แอลอะ จังหวะที่ขึ้นมาเช็คดูคนนึง
เฮ้ยมีคนยิงโดน
แยกมันแยกมันแยกทีมเราแยกไอ้เหี้ย ตันแล้วตันแล้ว ตันแล้ว ชุบทันนะกูชุบทัน
กูโดดไปโซนแผงหลังกูโซนแผงหลังให้อยู่โซนแผงหลังให้อยู่
เวเลสเข้าหลังเวเลส
ถ้าเรายิงได้นะ
ตีป้อมกลางนะ
โอ้เชี่ย
ได้ตีผม
ได้อยู่ได้อยู่เราไม่มีใครตายเลย
เล่นต่อนะเล่นต่อนะ
เออต่อเลยต่อเลย
คีบมาอีก wave คีบมาอีก wave เล่นต่อเล่นต่อ15 วิมี ulti
กูแทงให้ไปนึง สองที
ไม่ดีมาก
เวเลสหายเวเลสหาย
ได้
เปิด dark เลยนะ
เอา dark ก็ได้นะ
dark เลย dark เลย
ได้ dark แล้วฟรีฟรี
ไปโซนให้แล้วกัน มีตัวอะไรจะมาโชว์ก็
เทียนตัวแม่ง OP เกินว่ะ
โยนเกินนะ
เออตัวแม่งโยนเกินไอ้เหี้ย
เข้าพลาดก็ไหลวะ
เล่นยังไงก็โยนไอ้สัตว์
ท่าเข้ามันคือท่ากระโดดไปวิ่งเข้ามาในวงวะมีท่าเดียววะ นั่น
ไม่เอาเหรอเพื่อนตัวเดียวเนี่ย
<laughs>
ร
อะไรละ
อกันอย่างเดียว
อะไรคือลานะวะ
เล่นนะอะไรเงี้ยเอ๊ะลิกเตอร์เปิดตีเอาขวานะ มันแยกกันนะ
ไม่มันจะปล่อยล่างมันจะปล่อยล่าง
อ๋อปล่อยล่างนะ
อ๋อ
เฮ้ยรวมก่อนได้ป่ะมารวมนี้มารวมนี้
ปล่อยล่างมารวมก็ได้
รวมหน่อยสัส เออไป
มันพร้อมนะเพราะ
ทีเราก็พร้อมเนี่ย
พยายาม เปิดเข้าเลยไปเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนตายสวย
ได้แล้วแล้ว
ถ้ามันจะตาย
ถอยมาถอยมาระวัง
เฮ้ยเพน
ชุบกูชุบกูชุบ
เพนตาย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 
ได้ ไปต่อไปต่อ
ตัดเอ้ยเสียชุบเลย
ไม่ครบเดียววะ
เมื่อกี้เพนกับไอ้นี่น่าเกือบตาย
30 วิชุบ
โอ้โหเกือบ
โอ้ยเฮียกูช็อกไปแล้วโทษ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูว่ามันโดน
ถอยไปถอยไป
กูช็อกให้อีกรอบ ได้โซน
เพื่อเราโดนจับเพื่อเรา
มาให้
กู
โดนจับ
ได้กูบล็อกไว้ให้บล็อกให้
แทงป้อมอยู่กูแทงป้อมอยู่
เฮ้ยสวยจัดเลย
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
ตันแล้วตันแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูแทงป้อมอยู่
ป้อมคีบมา
เอ็นได้เอ็นได้เอ็นได้
เอ็นเลย
ตันกูตันห้ายาแล้วตันห้ายาแล้วตันแล้ว
สับแล้วสับสองสับสองตีเลยตีเลยจบเลยจบเลย
ตัน
สวย ว่าไงเพื่อนตัวกูดีป่ะ
ไม่ดี
กูไม่แพ้เลนให้มึงเลยนะเว้ยแล้วกูโดนลุมก็ไม่ตายให้ด้วยนะเว้ย
ตาตา
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน